น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังน้าโต้งแปลง บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หลังน้าโต้งเป็นพันธุ์ห้วยบง 90 อายุได้ 5 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งอันนี้แปลงเป็นแปลงข้างหลังน้าโต้งเป็นแปลงห้วยบง 90 นะครับอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2564น้าโต้งได้มีโอกาสมาดูไร่หา นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ห้วยบง 90 เนี่ยอายุเขา ได้ประมาณสัก5 เดือนกับอีกประมาณเกือบ10 กว่าวันแล้วเนี่ยจะแค่ไหนละหลังจากที่น้าโต้ง ให้ปุ๋ยระเบิดหัวไปเมื่ออายุได้3 เดือนเนี่ย ว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน นี่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งพามาดูแปลงมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบง 90 อายุได้ประมาณสัก5 เดือนกับอีก16 วันเพราะว่าน้าโต้งปลูกเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับปลูกเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ตอนนี้อายุได้ประมาณสัก5 เดือนกับอีก16 วันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็น้าโต้งก็มาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้รอยคนงานเขามาเก็บหญ้าให้สะอาดกิ๊บเลย นี่ครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆสูงนี่ครับ สูง โอเคเลยแหละ2 เมตรได้แล้วครับเมตร 90 2 เมตร อันนี้ถังพ่นน้ำ ที่น้าก็เคยมาพ่นยาแล้วครับคนงานเขาเอาไว้ให้นี่เป็นถังของน้าโต้งเองครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยไหมครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆดูข้างล่าง ดูด้านล่างก็สะอาดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูข้างในแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ดกมากๆโอ้ สูงยาวแล้วก็ดูลำบากนะครับเพื่อนๆ คือ นี่ได้ครับเพื่อนๆ ห้วยบง 90 อายุประมาณ5 เดือนกว่าๆนะครับเพื่อนๆสวยงาม ดูแล้วก็ปลื้มนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเราให้ปุ๋ย ทางใบไป3 ครั้งแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินและเบิดหัวนะครับสูตร15 15บวกกับ0060นะครับผสมไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็อีกสักเนี่ยไม่กี่วันนะต้องคงให้เขาให้อีกรอบหนึ่งคือจบละ ปีนี้ให้ไม่ค่อยตรงเป้าตรงอะไรเลยเพราะว่า อย่างที่บอกเป็นโรคแล้วเราก็จัดการการบริหารจัดการลำบากนะครับเพื่อนๆดูนะครับลำต้นสวยงามนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจห้วยบง 90 นะครับ นี่ครับเพียบเลยนะครับ จับจองกันไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ทักทายน้าโต้งไว้เลยห้วยบง 90 สวยงามมากๆครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์สนใจ อยากเอาห้วยบง 90 ไปลองปลูกนะครับเพื่อนๆ ก็ ลอง ติดต่อทักหาทักอะไรน้าโต้งไว้ได้เลยนะครับเพราะว่า อีกพอสมควรอีกนานพอสมควรน้าโต้งจะได้ ถอนนะครับตอนนี้เขาคงยัง แต่มารอบนี้น้าโต้งจะไม่โกยหัวให้ดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่บอกมาทีไรก็โกยทุกครั้งเนี่ย ไม่อยากจะ ให้ดูบ่อยนักอยากเซอร์ไพรส์ไว้มารอบหน้าค่อยโกยให้ดูว่า หัวเขาจะแค่ไหนแล้วโกยบ่อยๆมันก็จะเดิมๆไม่อันนี้มากนะครับเพื่อนๆนะครับดูลักษณะดูลำต้นสวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย หักออกเลย กิ่งก็เยอะแยะนะครับเพื่อนๆ สวยงาม นี่ครับเต็มไปหมด ห้วยบง 90 แปลงนี้10 ไร่นะครับเพื่อนๆ สนใจก็ทักทายกันมาได้เลย อันนี้แค่5 เดือนกว่าๆนะครับเพื่อนสวยงามนะครับสูงปื้บไปละ ดูแล้วก็สะอาดตาดี ครับผม ก็เหลือ ให้ปุ๋ยทางใบอีกครั้งหนึ่ง ก็จบแล้วนะครับ ก็ สำหรับทริปพามาดูแปลงห้วยบง 90 รอบนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวน้าโต้งจะพามาดูใหม่แล้วอาจจะโกยหัวให้ดูแต่คลิปนี้คงยังอ่ะเพราะว่ามันมาทีไรก็โกยโกยทุกครั้งเนี่ยก็จะแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ก็อยากมาโชว์ท่อนพันธุ์มากกว่านะครับเพื่อนๆนี่ครับท่อนพันธุ์ ห้วยบง 90 ตาทีๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆดูก็รู้ว่าหัวน่าจะดกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูอย่างนี้ก็น่าจะรู้ว่าหัวดกนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วสวยงามเห็นแล้วก็ปลื้มนะครับ ตาทีๆเขียวแบบเนี้ย ครับสนใจก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์ห้วยบง 90 ก็นะครับเพื่อนๆแนะนำเลยนะครับ ชาวไร่เราถ้า คิดจะปลูกแต่หัวมันก็ได้นะครับว่าทำไมต้องแบบอยากขายท่อนพันธุ์ด้วยมันก็เป็นรายได้อีกแนวนึง เดี๋ยวจะหาว่าผมทำอะไรก็อยากขายท่อนพันธุ์ขายอะไรไม่นะครับถ้าเพื่อนสนใจก็ทักทายกันมาได้ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่าการขายท่อนพันธุ์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการปลูกมันสำปะหลังเพราะไหนๆเราก็ ต้องตัดต้องถอนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนถ้าขายได้ก็ถือเราโชคดีไปอย่างน้อยก็ได้เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นพ่อค้ามาขายอะไรครับ ก็ถือว่าเป็นผลผลิตของเรานะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปห้วยบง 90 ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้น้าโต้งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ